โยโยโยบ่าย 3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่คำนี้นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้า หรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกๆช่องทางของคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลึงเน้นทีมเดียวครับไปคู่ดึกกันหน่อยครับเวลาตี 3ตรงลาลีกาสเปนนะครับหวังว่าจะไม่เลื่อนนะครับเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียอันดับ 9 มาดริดมีอยู่ 46 แต้มจากการชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไป 2 นะครับแต่ว่าเกมล่าสุดสุดพลิกล็อกครับบุกไปแพ้เกตาเฟ่เฉยเลยครับมา 0-1 นะครับสภาพทีมเนี่ยดาเนียล คาบาคาวลูก้าโยวิชพวกนี้ลงไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วก็เอาง่ายๆว่าลงเล่นในโกปาเดเรมาก็พักตัวผู้เล่นหลายคนเหมือนกันนะครับพวกที่ได้พักจะกลับมานะครับทั้งคาริมเบนเซม่าโทนี่โครสมาโกอาเซนซิโอส่วนตัวที่เหลือเนี่ยบางคนเป็นตัวจริงเป็นตัวสำรองบ้างในเกมโกปาเดเรครับทั้งกาเซมิโลเอดันอาซา ก็น่าจะเป็นตัวหลักในคืนวันนี้นะครับฝั่งของบาเลนเซีย 28 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ไป 5 นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเอสปันยอนมา 1-2 ครับฮูโกดูโรติดโทษแบนนะครับแถมคาร์ลอสโซลาตัวเก่งก็เจ็บต้องเช็คว่าจะลงได้หรือไม่ครับตัวหลักเดนิสเชรีเชฟนะครับข้างหน้ากอนซาโลกูเอเดสกับมักซิมิเลียนโกเมสก็ได้พักมาในเกมโกปาเดเรก็พร้อมจะลงเล่นคืนวันนี้นะครับเกมแรกมาดริดบุกชนะ 2-1 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เรอัลมาดริดเหนือกว่าคือผมมองว่าบาเลนเซียอาจจะดูเป็นงานยากของมาดริดก็จริงนะครับแต่ว่าการที่มาดริดไปแพ้เกตาเฟ่มาในเกมล่าสุดเนี่ยทำให้พวกเขาต้องพยายามเร่งในคืนวันนี้เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆว่าพักผู้เล่นตัวหลักครับผมว่าคืนวันนี้ มาดริดยังดูเหนือกว่าโดยคุณภาพตัวผู้เล่นนะครับยิ่งเล่นในบ้านด้วยครับบาเลนเซียยังไม่แน่นอนครับเกมที่แล้วก็ยังแพ้เอสปันยอนเฉยเลยนะครับผมยังดูแล้วยังชอบไปที่มาดริดนะครับให้เชียร์มาดริดที่1ประตูย้ำว่า1ประตูนะครับดูแล้วไม่เสียหายครับ1ประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่2นะครับให้เชียร์เรอัลมาดริดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย